ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะ ชื่อมด เป็นเจ้าของร้านหมูทอดเที่ยงทำและข้าวหน้าไก่ไทยหวันค่ะ เปิดมาแล้วหนึ่งปีค่ะ ส่วนที่มาของข้าวหมูทอดเที่ยงทำก็คือถ้าไม่เที่ยงเราไม่ทำค่ะ หมูของเราเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาและสันคอนะคะ รสชาติหอมน้ำปลามหาชัยค่ะ ข้าวหน้าไก่ไทยหวันของเราเป็นซอสสูตรพิเศษจากไต้หวัน มาทานได้เลยค่ะ เริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ที่ร้านเรามีที่นั่งทาน แต่ถ้าไม่สะดวกสามารถสั่ง Delivery ได้ค่ะ ที่ร้านเราใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ารู้สึกหิวเที่ยงนี้ เย็นนี้ สามารถสั่งข้าวหมูทอดเที่ยงทำและข้าวหน้าไก่ไทยหวันได้ค่ะ
ร้านนี้นะครับหมูทอดแสนอร่อยนะครับรวมถึงข้าวหน้าไก่ลูกผสมไทหวันนะครับมาได้นะครับร้านหมูทอดเที่ยงทำไม่เที่ยงเขาไม่ทำนะฮะลองแวะมาได้นะครับร้านอยู่ตรงไหนคุณมด
รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยกสิบสี่ ค่ะ ประตูเล็กหลังรามค่ะ
อ่าเปิดกี่โมงครับ
เที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ
แวะมาได้เลยวันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่ามอบให้ทางร้านไว้ใช้ Delivery หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ